สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะ วันนี้ค่ะ นัดพาทุกๆคนนะคะ มาดูบ้านค่ะ เป็นบ้านสไตล์ไทยล้านนานะคะ เป็นบ้านที่เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่เรียบๆง่ายๆ ได้ feel ที่แบบอบอุ่น เหมือนแบบว่าสำหรับ Family นะคะ ที่เราอยู่กันครอบครัวเล็กๆ สามสี่ คนประมาณนี้ แล้วก็ตัวบ้านนะคะเป็นสไตล์ไทยล้านนา เป็นบ้านชั้นเดียว ซึ่งเหมาะกับประเทศไทยเป็นอย่างมาก เอาละค่ะ ไม่อยากจะ spoil มากนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ เอาเป็นว่าตรงรอบๆของนัดตอนนี้นะคะ จะเป็นเพื่อนบ้านค่ะ ทุกๆคนนะคะจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะมีความเงียบสงบเป็นอย่างมาก แล้วก็รายล้อมไปด้วยสีเขียวของต้นไม้ต่างๆ นานาพันธุ์เลยนะคะคุณผู้ชม ที่นี่ค่ะ แม่ริม บ้านหลังนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้าน Impress แม่ริมค่ะ อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้มีอายุเพียงแค่ ห้า ปีเพียงเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้านกันเลยนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหน ไปค่ะหมู่บ้านนี้นะคะจะมีรปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับหลังนี้ค่ะ ค่าส่วนกลางอยู่ที่เดือนละประมาณ เก้าร้อย บาทนะคะ ก็จะมีค่าเก็บขยะก็จะรวมอยู่ในนี้ไปด้วย ค่ารปภ.ค่าทำความสะอาดถนนของหมู่บ้านต่างๆนะคะ ก็จะรวมอยู่ในราคานี้ไปด้วยและด้านหลังของนั้นนะคะก็จะเป็นบ้านค่ะที่เราจะพามาชมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นยูนิตก่อนยูนิตสุดท้าย ซึ่งตอนนี้ยูนิตสุดท้ายยังไม่ได้สร้างบ้านนะคะ เป็นที่ดินเปล่าที่คนกรุงเทพค่ะเขาซื้อไว้ แต่เขาก็ยังไม่มี plan ที่จะสร้างบ้านณตอนนี้นะคะ ก็จะเรียกได้ว่าหลังนี้เป็นยูนิตสุดท้ายณตอนนี้เลยก็ได้สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นสามแยกหลายๆท่านนะคะ ยิ่งถ้าเป็นคนไทยแล้วอ่ะจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องสามแพร่งใช่ไหมคะนั้นบอกได้เลยค่ะว่าตรงเนี้ยไม่ได้อยู่ตรงทางสามแพร่งแน่นอน เพราะว่าประตูบ้านจะอยู่เยื้องของสามแยกไปอีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอาคารค่ะอ่ะฮะ และประตูอ่ะมันก็จะเข้าอีกด้านหนึ่ง อันนั้นนะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทางสามแพร่ง บ้านนะคะจะมีทางเข้าสองทางด้วยกันค่ะ ประตูนี้เป็นประตูใหญ่สำหรับโรงจอดรถนะคะโรงจอดรถก็จะมีหลังคาด้านใน แต่วันนี้นะคะน่าจะพาเข้าประตูเล็กก็คือด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นประตูน่ารักน่ารักเลยค่ะ ประตูใหญ่ตรงนี้นะคะจะควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลค่ะ อันนี้ก็คือสะดวกสบายคุณก็ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะคะอ้อแล้วก็อีกอย่างค่ะ ด้วยความที่บ้านอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมคะเขาก็จะมีการตีรั้วให้เรียบร้อย แต่ทีเนี้ยเจ้าของบ้านเดิมอะค่ะ เธอจะเพิ่มความ private ให้กับบ้าน เธอก็เลยปลูกต้นไม้ซึ่งเป็นดอกแก้วมีความหอมอย่างมากเลยค่ะ ปลูกตามแนวรั้ว พอมันโตขึ้นมา มันก็สูง ตอนนี้คือแบบสูง สองเมตรครึ่งได้เลย ก็จะมีความเขียวชอุ่ม ความหอม ความเป็นธรรมชาติของดอกแก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ครั้งแรกที่นัดเข้ามานะคะนัทรู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยมีความน่ารักเป็นอย่างมาก มีความอบอุ่นด้วยโทนสีด้วย layout ของบ้านนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่สีเขียว ซึ่งมันเป็นสีเขียวจริงๆอ่าอย่างนัดอ่ะมีลูกเล็กใช่ไหมคะตอนเนี้ยลูกเล็กอ่ะต้องการพื้นที่ของเขาอยู่แล้ว ซึ่งด้านหน้าเนี่ยคือกว้างพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็มีอุปกรณ์เด็กเล่น อย่างที่คุณเห็นตอนนี้นะคะ บ้านหลังนี้ขายพร้อมกับอุปกรณ์ที่คุณเห็นทุกอย่างเลยค่ะ พื้นที่ดินทั้งหมดนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน ทั้งห้องน้ำค่ะ และจุดนี้นะคะก็จะเป็นลานจอดรถยนต์ค่ะ ลานจอดรถนี่จอดรถยนต์ได้สองคันกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีหลังคาให้เรียบร้อย ด้านนี้นะคะจะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอาไว้ให้แม่บ้านก็ได้ แต่นัดดูข้างในแล้วอ่ะ มัน มันสามารถเอาไว้ให้แขกเลยก็ได้นะคะ ด้วยความที่ห้องน้ำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนี่คือพร้อมเรียบร้อยที่นี่นะคะเป็นบ้านไทยล้านนาที่มีหลังคา มีฝ้าที่สูงนะคะ อย่างหลายๆคนก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าการมีจั่วด้านบนนะคะ ก็คือทำให้ความร้อนอ่ะมันดันขึ้นไปอยู่ข้างบน ทำให้ตัวบ้านด้านในนะคะ จะมีความเย็นอยู่ แล้วก็แม่ริมนะคะ หลายๆคนก็จะทราบดีในช่วงฤดูหนาวในโซนแม่ริมก็จะมีความเย็นเป็นพิเศษกว่าในเมืองเป็นอย่างมาก ตรงนี้นะคะ ด้วยความที่เฟอร์นิเจอร์เป็นไม้ อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆเป็นไม้ พื้นเป็นไม้ ซึ่งเป็นไม้สักนะคะคุณผู้ชม ก็จะเพิ่มความอบอุ่นให้กับเรานั่นเอง แล้วก็ทางเข้าบ้าน นั้น อธิบายยากมากเลย ทางเข้าบ้านด้วยความที่ มันเป็นบ้าน layout ที่ใช้สอยได้สะดวก เข้าทางไหนก็ได้ จะเข้าทางครัวเลยก็ได้ ก็จะมีหนึ่งประตูเล็ก จะเข้าทางห้องอาหารเลยก็ได้ ก็จะมีประตูบานใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ตรงห้องรับแขกด้านนี้ ก็จะเข้าได้เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอน ซึ่งอยู่ด้านนี้ก็จะมีประตูทางเข้าอีกเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ใส่เป็นตัวพ่นน้ำพุ แต่ตอนนี้เอาออกไปเพราะว่าเจ้าของอ่ะเธอไม่ค่อยได้อยู่ มันก็เลยไม่ค่อยได้เปิด คุณจะสามารถทำเป็นตัวปั๊มเป็นจากุซซี่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไว้เลี้ยงปลาเหมือนอย่างที่เจ้าของเดิมเธอทำไว้ก็ได้ มาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าทาง living room นะคะ ห้องรับแขกนะคะ ตัวพื้นค่ะ ตัวพื้นจะเป็นพื้นไม้สักนะคะ อย่างที่เราเห็นเลย แล้วก็หลังคาก็จะมีความสวยงาม อย่างที่นัทบอกนะคะว่าบ้านหลังนี้จะเป็นสไตล์ล้านนา ซึ่งมันก็จะไม่ได้หรูหราโมเดิร์น แต่คุณจะเห็นได้ว่าความรู้สึกอะค่ะ ที่เข้ามาในบ้านอะ มันจะเป็นความรู้สึกที่เป็นบ้าน เป็น home อ่า เป็นความรู้สึกที่เป็น home ซึ่งคุณสามารถแบบ ใช้สอยทุกส่วนของบ้านได้อย่างจริงจัง ไม่ใช่ว่าทำอันนี้ไว้โชว์ ทำอันนั้นไว้แล้วเอาไว้มองอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปโซนห้องครัวค่ะ ในโซนของห้องครัวนะคะ พอเดินออกมานะคะ พื้นก็จะเปลี่ยนและก็จะเป็นพื้นกระเบื้องค่ะ แต่เป็นพื้นกระเบื้องที่มีความหยาบหน่อยๆนะคะ เวลาเราเดินเราจะได้ไม่รื่น เนาะ โอเค โทนสีก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็ครัวตรงนี้นะคะ เป็นครัวไทยติดฮูดเรียบร้อย เป็น built-in นะคะ คุณผู้ชม มี shelf ต่างๆให้เรียบร้อยแล้ว อย่างตรงนี้นะคะ นะจะบอกว่าหากท่านใดนะคะที่รู้สึกว่าอยากจะ install เครื่องล้างจาน เพราะนะเจอลูกค้าใหม่ๆเนี่ยจะแบบมีปัญหากับเรื่องล้างจานมาก อยากได้เครื่องล้างจาน อันนี้คุณก็สามารถให้ช่างอะค่ะ เอาเครื่องล้างจานอะ เข้าไปอยู่ในนี้ได้ หรือไม่งั้นก็เป็นโอเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำแขกนะคะ อีกหนึ่งห้องที่สามารถใช้ได้ ถ้าเราจะเปิดประตูไปด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นลานซักล้างค่ะ มีเครื่องซักผ้าที่ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีสวนเล็กๆนะคะ อยู่ด้านหลัง แท้งน้ำนะคะที่เห็นด้านหน้านี่เลยค่ะ จะเป็นแท้งน้ำขนาดใหญ่นะคะ แต่เราไม่ได้เอาลงใต้ดินนะคะ ด้วยความที่ถ้ามันอยู่ข้างบนอ่ะ มันก็จะเมนเทนง่ายเนาะ โอเค ด้านนี้นะคะจะเป็นปูด้วยปูนที่ทำลายเป็นลายไม้นะคะ ทำให้เราอะรู้สึกว่าเราเข้าถึงธรรมชาติ มันยังมองเป็นเหมือนแบบไม้หมอนอยู่ประมาณนี้นะคะ มีความสวยงามเลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันค่ะ สำหรับอาคารหลักนี้นะคะ จะมีสามห้องนอน แล้วก็สี่ห้องน้ำอย่างที่เราเห็นห้องน้ำข้างนอกไปแล้วหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็แต่ละห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวหมดเลย นั้นลืมบอกไปนะคะ ประตูค่ะ ที่กั้นระหว่างห้องอาหารกับ living room จะเป็นแบบนี้ มีความที่แข็งแรงทนทานเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้สักเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะว่าแม่ริมนะคะ ห้องรับแขกตรงนี้ไม่ต้องติดแอร์ ตอนนี้นะคะเราถ่ายเนี่ยคือเดือนมีนาคม <laughs> ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศร้อนมาก แต่ว่าคุณแค่เปิดพัดลมอย่างเงี้ยค่ะ อากาศมันก็ flow แล้ว เปิดหน้าต่างด้วยความที่หน้าต่างประตูนะคะ จะเป็นขนาดใหญ่ แบบนี้เลย นี่อย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นมุ้งลวดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหน้าต่างกระจกบานใหญ่อย่างนี้ อ่าบ้านนะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ คุณจะก็จะทราบได้อยู่แล้วว่า ลมมันก็จะโกรกเข้า หลังบ้านจะมีดอยนะคะ เป็นเอ่อ แม่สาค่ะ เป็นดอยแม่สา อันนี้ห้องนอนห้องแรกนะคะ ที่นัดบอกว่าเราสามารถเดินเข้ามาทางห้องนอนได้เช่นเดียวกัน ก็มาจาก สนามหญ้า สนามหญ้าหน้าบ้านก็เดินเข้ามาในนี้ได้ ที่นอนตอนนี้นะคะ เตียงอะค่ะ จะเป็นเตียง built-in นะคะ ขนาด king size แต่ทีเนี้ยเตียงอะค่ะเขาทำเผื่อไว้อยู่แล้ว เราจะเอาเป็นใหญ่กว่า king size นั้นก็ได้นะคะ ที่เป็นเหมือนไซส์ของโรงแรมอะค่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าต่างๆ ก็จะเป็น built-in นะคะคุณผู้ชม เป็นไม้สักสีของเขาอะจะมีความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีความที่สวยนานสวยทน สิบ ปี ยี่สิบ ปี คุณก็ยังจะเป็นสีนี้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะสำหรับห้องนี้จะเป็นตู้อาบน้ำอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าห้องน้ำนี่มีขนาดที่ใหญ่เลยค่ะ ไม่ใช่แบบเล็กๆ มาห้องนอนห้องที่สองกันค่ะ ห้องนอนห้องที่สองนะคะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ เป็น built-in เช่นเดียวกันค่ะ ไม้สัก ห้องน้ำเป็น pattern เดียวกันก็คือเป็นตู้อาบน้ำนะคะ แต่ว่าห้องนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือวิวสวนด้านหลัง นี่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ อย่างที่นัทบอกว่านอกจากจะมีรั้วแล้ว ก็ยังจะมีต้นดอกแก้ว ซึ่งทำให้มีความ private แล้วก็เห็นเป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ อย่างสวยงามเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เราก็จะมีเป็นระเบียงออกไปอีกหน่อยนึง ถ้าสมมติว่าคุณเช้าๆอยากจะไปปูเสื่อเล่นโยคะตรงนี้ อันนี้คือเหมาะเลยนะบอกได้เลย อู้เย็นอะมาค่ะ และเดี๋ยวเรามาถึงห้อง Master Bedroom กันนะคะ ห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็จะพิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีความใหญ่ขนาดพิเศษ มีทั้งอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีทั้งตู้ shower นะคะ แล้วก็ ขนาดของห้องนอนด้วยก็จะใหญ่ขึ้นมาเป็นพิเศษ สามารถวางโซฟาได้เลย นี่ที่นี่นะคะ นอกจากความรู้สึกของการเป็นบ้านแล้วอะนัดได้ feel ของการ พักผ่อน ได้ feel ของการเหมือน อยู่รีสอร์ทเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ เอาจริงๆว่าตอนแรกที่เดินเข้ามาด้วยความที่ประตูแบบนี้ขอบประตูอย่างนี้ แล้วก็สีเขียวอย่างนี้ นัดนึกถึง Four Seasons นัดนึกถึงวีรันดารีสอร์ทเลยนะคะ เพราะว่า feel อ่ะมันได้ในแนวนั้นค่ะสำหรับตัวบ้านหลักนี้นะคะ เราก็พาทุกทุกท่านนะคะ ไปดูทุกซอกทุกมุมกันแล้ว แต่ว่านัทอยากจะขอเมาส์มอยอีกนิดนึงหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่านัทหายไปไหนมาตั้ง สองสาม อาทิตย์แน่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไม่ได้พาไปชมบ้านกันเลย นัทติดโควิดนะคะคุณผู้ชมค่ะสุดท้ายแล้วมันก็มาถึงเราจนได้ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะทุกๆคนตอนนี้คือ negative เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นัทอยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับทุกๆคนนะคะที่กำลังกังวลเกี่ยวกับโควิดนะคะ ใช่ค่ะโควิดอ่ะมันเป็นโรคติดต่อที่สามารถติดได้ง่าย แต่ว่ามันก็รักษาหายได้ถ้าเราดูแลแล้วก็ได้ยาที่ที่ทันเวลานะคะ อย่างของนัทนะคะ พอนัทตรวจเจอปุ๊บนัทไปเที่ยวอ่ะพูดง่ายๆเลยนัทไปเที่ยวเจอเพื่อนมา และทีเนี้ยนัทเจอเพื่อนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็รู้สึกอ่อนเพลีย แต่ว่าไม่มีไข้นะคะ วันจันทร์นัทมีไข้นิดหน่อยประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า และทีเนี้ยนัทก็เลยอ่ะลองเช็ค เอ่อ เอ ที เค ดู แต่ว่ามันก็ยัง negative อยู่ พอวันอังคารปุ๊บทีเนี้ยเป็นไข้ สามสิบแปด และพอไข้ สามสิบแปด นะคะคุณผู้ชมคะนัทก็เลยตรวจ เอ ที เค อีกรอบหนึ่งทีเนี้ย positive แล้วจ้า พอ positive ปุ๊บนัทก็ไปที่สาธารณสุขเลยค่ะ ไปตรวจที่สาธารณสุขอีกรอบหนึ่งเพราะว่าทำไมต้องไปที่นั่นนะคะ ตอนนี้นะคะที่เชียงใหม่อ่ะเขาจะมี ตรวจอะไรนะ เจอจ่ายจบประมาณนี้นะคะ ก็คือไปตรวจที่นั่นตรวจแล้วถ้าคุณ positive เขาก็จะให้ยาฟาวิคุณมาเลย เขาก็จะเช็คน้ำหนักนู่นนั่นนี่เขาก็จะคำนวณมาให้ตามน้ำหนักร่างกายของในตัวเราอะนะคะ เขาก็จะให้ยาฟาวิมานัททานฟาวิไปแค่ห้าวัน ทานห้าวันพักต่ออีกห้าวัน หลังจากนั้นนัทก็ตรวจ เอ ที เค อีกสองรอบ ซึ่งตอนนี้ negative แล้ว ทุกๆคนค่ะไม่ต้อง วิตกกังวล เพราะว่าอย่างตอนนี้นะคะ บางคนนะแบบ จามนิดนึง ไอนิดนึง อุ๊ย ฉันเป็นไหม ฉันเป็นไหม อันนั้นน่ะมันจะทำให้เราอะเสียสุขภาพจิตนะอยากจะบอกเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยเรื่องบ้านกันต่อนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ราคาขายที่ตั้งอยู่ตอนนี้นะคะ คือ สิบสามจุดห้า ล้านบาทนะคะ ค่าโอนก็ยังเป็นคนละครึ่งอยู่นะคะ ค่าโอนในหน้าที่นี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันโอนนะคะ ทั้งภาษีทั้งค่าโอนต่างๆ คนละครึ่งนะคะ แต่ว่าราคา ทุกๆคนทราบอยู่แล้วว่ามันต่อรองได้ยังไงอ่ะติดต่อกันเรามานะคะ เดี๋ยวเราอ่ะจะพามาดู และเดี๋ยวเราอ่ะจะเป็นคนที่ช่วย offer ให้ อาคารหลักมีอยู่ สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แล้วก็มีอาคารรับรองนะคะ อยู่ด้านล่างก็คือ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ จอดรถยนต์ได้ สอง คัน ตั้งอยู่ที่ตำบลริมใต้ค่ะ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่พิเศษกว่านั้นคือ หากท่านใดนะคะยังไม่พร้อมที่จะซื้อ แต่ชอบบ้านหลังนี้อยากจะอยู่ก่อนหรือเช่าอยู่ก่อนที่นี่ก็ให้เช่านะคะ ราคาณตอนนี้นะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ค่ะต่อเดือนนะคะ ยังไงอ่ะติดต่อกันมาได้นะคะ อยากชมบ้านจริง อยากจะแบบว่าสัมผัสบรรยากาศจริงๆที่นี่ก็โทรมาหานัดได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนัทนะคะจะแปะลิงก์ภาพนิ่งนะคะ ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วย ยังไงเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ